PEAK เป็นโปรแกรมหน้าตาใช้งานง่าย คนที่ไม่เคยเข้าใจในเรื่องของบัญชีเลย ก็สามารถเข้าใจได้ง่ายค่ะ ได้ค่ะอายสวัสดีค่ะอายนะคะ สุธินีตั้งนกุลกิจค่ะ ตอนนี้ก็เป็น Managing Director อยู่ที่ Mission to the Moon Media ค่ะ คือจริงๆ Mission to the Moon ค่ะ ก็เหมือนเราเป็นบริษัทเก่าแล้วก็เปลี่ยนชื่อมา แต่ว่าถ้าทำเฉพาะธุรกิจ Mission Media ค่ะ ก็ประมาณปีที่สี่เข้าปีที่ ห้า แล้วค่ะ ก็ของ Mission to the Moon นะคะ จริงๆ เราเริ่มต้นมาจากเป็นเพจที่แบบให้ความรู้ ก็จะเป็นแบบเว็บไซต์ทำคอนเทนต์เว็บไซต์ แล้วก็ทำคอนเทนต์ใน YouTube ต่างๆ ตอนนี้เราก็ให้บริการในส่วนของ Production House ค่ะ ที่ทำคอนเทนต์ออนไลน์เข้าสู่มีเดียของเรา รวมถึงตอนนี้เราก็มีสินค้าที่เป็นเหมือน merchandise ก็จะขายในช่องทาง e-commerce ด้วยค่ะ ก็กลุ่มเป้าหมายของเราค่ะ เราขายทั้งลูกค้า บี ทู ซี แล้วก็ บี ทู บี ด้วย หลักๆของมีเดียค่ะ เราจะขายลูกค้า บี ทู บี ก็จะเป็นกลุ่มเอเจนซี่กลุ่มแบรนด์ กลุ่มองค์กรที่อยากจะมาโปรโมทโฆษณา แล้วก็เหมือน co-partner กับเราในการให้ความรู้แล้วก็โปรโมท message ของตัวเอง ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มแบบผู้ติดตามกลุ่ม consumer เลยที่จะซื้อสินค้าของเราค่ะ ไปใช้ เพราะว่าเราทำสินค้าพวก planner รวมถึงเรามีสินค้าที่เป็นคอร์สที่เปิด Public ให้คนอะมาเรียน ก็จะเป็นแบบคนทั่วไปเลยค่ะ ก็ในช่วงเริ่มต้นค่ะ จริงๆเราค่อนข้างจะเหมือนกับเป็นแบบสตาร์ทอัพอยู่ไม่กี่คน ก็จะใช้ระบบแบบ manual มากๆ ในการลงบันทึกในชีตในอะไร แล้วตอนหลังเราก็มาใช้เหมือนกับเป็นระบบจัดการบัญชีระบบหนึ่งซึ่งมันไม่ได้ on cloud ค่ะ ก็ต้องเข้ามาที่ออฟฟิศก็จะเป็นปัญหากับพนักงานแบบบัญชีที่ไม่สามารถ flexible ได้เหมือนคนอื่นๆในบริษัท ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่แบบเริ่มโควิดพอดี มันก็จะมีปัญหานี้ในการจัดการ ค่ะคือตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ เหมือนด้วยความที่ว่าธุรกิจเรามีหลายประเภท ไม่ใช่บริการอย่างเดียว ไม่ใช่สิ่งของอย่างเดียว มันเลยมีความยากในการแบบจัดประเภท ในการรายได้แล้วก็รายจ่ายด้วย เพราะว่าต้นทุนของบริการก็จะเป็นแบบหนึ่ง ต้นทุนกับสินค้าก็จะเป็นแบบหนึ่ง มีเรื่องของคลังมาเกี่ยวข้อง มีเรื่องของจำนวน ส่วนของบริการเนี่ยมันก็จะมีพวกการทำเอกสารทำต่างๆ ซึ่งมันค่อนข้างจะแบบหลายประเภท แล้วก็แยกกันอยู่ จริงๆ ช่วยได้เยอะมากๆ เลยค่ะ ด้วยความที่มันเป็นระบบเหมือนออนไลน์ เราสามารถทำบัญชีได้จากทุกที่ไม่ได้ต้องเข้ามาด้วยความที่เป็น on cloud ค่ะ เราสามารถทำจากที่ไหนก็ได้ ในการดึงเอกสารดูเอกสาร แล้วก็จัดการบัญชีต่างๆ อัปโหลดไฟล์ลงไป ซึ่งมันช่วยในยุคที่เราไม่ได้เป็นการทำงานแบบเดิมแล้วอยู่กันหลาย ๆ ที่รวมถึงรูปแบบธุรกิจอะค่ะก็เปลี่ยนไปวันหนึ่งจากที่เราเคยขายมีเดียอย่างเดียวเรามาขายสินค้า สินค้าเราไปออนไลน์ไปบริการ มันก็มีความที่จะเปลี่ยนแปลงอะเยอะ เพราะฉะนั้นระบบออนไลน์ของบัญชีอะค่ะมันตอบโจทย์มาก ๆ ในการที่ทำให้เราแยกประเภทได้ รวมถึงส่งต่อไปเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเรื่องของการดูงบการเงิน เรื่องของการดูสรุปภาพรวม ไม่ต้องรอแบบปิดงบถึงสิ้นเดือนถึงมาเห็น แต่เราสามารถเห็นได้แบบ real time รวมถึงเรื่องของเงินเดือนค่ะ เพราะว่าเราก็มีการ co ร่วมกับแบบในระบบของ PEAK ที่มันเป็น PEAK Payroll ด้วย มันก็จะเหมือนอยู่ในระบบเดียวกันที่สามารถแบบดูได้ ก็ช่วยในเรื่องของการจัดการบัญชีได้เยอะแล้วก็ครอบคลุมหลายด้าน จริงๆตอบโจทย์เยอะมากเพราะว่าถ้าในมุมมองของทีมอะค่ะคือในทีมบัญชีที่ใช้เยอะๆเนี่ยก็จะตอบโจทย์มากในการแบบลงบันทึกแบ่งแยกประเภทเรียกดูประเภทได้ง่ายรวมถึงมันมีการทำ PEAK Tax ที่สามารถแบบดูเรื่องของภาษีได้เลยและนอกจากนั้นค่ะเราไอก็มีทีม เอ อี อะค่ะที่เป็นเหมือนทีมคล้ายๆทีมขายก็จะออกใบเสนอราคาจากใน PEAK แล้วก็ออกใบแจ้งหนี้ทำให้สองทีมนี้ใกล้ชิดกันมากขึ้นในการดูแลและในฝั่ง ไอ เองไอก็ดูทีม เอช อาร์ ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องเงินเดือนนะคะมันก็จะมีระบบที่เป็น PEAK Payroll เราก็ทำเงินเดือนจากในนั้นในผังบัญชีก้อนใหญ่ในส่วนของเงินเดือนค่าเงินเดือนนะคะก็จะถูกดึงมาเลยซึ่งมันก็ดูได้ง่ายมากๆ จริงๆ ตอนแรกที่ดูโปรแกรมออนไลน์อะค่ะที่เป็น on cloud เนี่ยเราก็เห็นว่าเออดูหลายๆโปรแกรมเลยแต่ว่าของ PEAK ค่ะเรารู้สึกว่าหน้าตารูปแบบมันง่าย interface มันคือง่ายมาก ในฝั่งของขาขายเองอะค่ะในทีม เอ อี เองอะก็เหมือนจะไม่ค่อยฝั่งของทีม เอ อี เองอะจะใช้รู้สึกกลัวกับการใช้ระบบเพราะว่าเขาถนัดในการแบบขายพอมาใช้ระบบก็รู้สึกว่ามันจะยุ่งยากมากๆแต่พอมาเห็นของ PEAK อะค่ะก็ไม่ยุ่งยากเลยเพราะว่าเข้าใจง่ายมาก interface แบบง่ายรวมถึงมี dashboard แล้วก็มีหน้าสรุปข้างหน้าที่มันทำให้ในทุกคนทุกกลุ่มแล้วก็ทุกระดับอะค่ะสามารถแบบดูได้แล้วก็เข้าใจได้ฝ่ายที่ operate ก็อะลงบันทึกฝ่ายผู้บริหาร manager ก็สามารถมาดูภาพรวมได้ง่ายก็เลยรู้สึกว่าเออ PEAK ตอบโจทย์รวมถึงมันไม่ได้จัดการแค่บัญชีอย่างเดียวมันยังช่วยในเรื่องของคลังในเรื่องของระบบเอ่อ payroll ด้วยค่ะแล้วก็เรื่อง tax ก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นระบบเดียวที่ครอบคลุมเพราะเราก็ไม่อยากใช้หลายระบบอะมาจัดการหลายๆอันทำให้แบบคนทำงานทำงานยุ่งยากขึ้นด้วย ได้ค่ะ คือฟังก์ชันของ PEAK ที่ใช้ประจำเลย แน่นอนว่าเปิดเข้ามาปุ๊บ เราจะเห็นหน้าสรุปรวม ซึ่งอาจจะดูบ่อยมากๆว่าเออเดือนนี้มันยอดเท่าไหร่แล้ว แล้วก็รวมถึงค่าใช้จ่ายเป็นเท่าไหร่แล้วค่ะ ฟังก์ชันที่ใช้บ่อยก็คือใบเสนอราคาใบแจ้งหนี้ อันนี้ก็จะใช้เป็นประจำในการแบบตรวจเช็คยอด รวมถึงใน PEAK Payroll เพราะว่าอาจจะดูเรื่องของ Payroll โดยตรง อันนี้ก็จะใช้ทางทีมบัญชีค่ะก็จะใช้พวกแบบ PEAK Tax ในการแบบบันทึกเรื่องของภาษี PEAK เป็นโปรแกรมหน้าตาใช้งานง่าย คนที่ไม่เคยเข้าใจในเรื่องของบัญชีเลยก็สามารถเข้าใจได้ง่ายค่ะ แล้วก็ตอบโจทย์กับทุกฟังก์ชัน ทีนี้เรารู้สึกว่า PEAK อะค่ะ นอกจากตัวโปรแกรมที่ใช้งานง่ายแล้วค่ะ เรื่องของทีม support เองอะก็ช่วยเหลือแบบได้ดีมากๆ ในการแบบเวลาเราเจอปัญหาอะไร เราก็ถามเข้าไปในแชทได้อย่าง real time แล้วเขาก็ตอบกลับมาอย่างรวดเร็วมากๆ รวมถึงมีการอัปเดตที่เวลาเราให้ feedback ไป เขาก็จะอัปเดตตัวโปรแกรมอะไรอยู่สม่ำเสมอเลย ก็รู้สึกว่าประทับใจของ PEAK มากเลยค่ะ
Friend of Business peak account dot com.